ชั้นวางอุปกรณ์ สิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับแบบวาดชั้นวางอุปกรณ์ของ ECAV คือไม่เพียงแต่ให้แบบวาดที่สมบูรณ์ของขนาดระบบชั้นวางและรายการชิ้นส่วนชั้นวางเท่านั้น แต่ยังแสดงกำลังไฟฟ้าของอุปกรณ์ชั้นวาง และการระบายอากาศที่ต้องการ โดยรู้ว่าอุปกรณ์ใดอยู่ภายในชั้นวาง เราเริ่มต้นด้วยการไปที่แผนภาพบล็อกอีกครั้ง และเลือกสัญลักษณ์อุปกรณ์บล็อกทั้งหมด หลายรายการจากพื้นที่อุปกรณ์ต้นทางและชั้นวาง จากเมนูคลิกขวาของสัญลักษณ์ เลือก Copy Shapes และบน Copy Shape From เลือก Copy to Device Mount และเลือก Rack Elevations เป็นหน้าเป้าหมาย จากนั้นในหน้า Rack Elevation วางขาตั้งอุปกรณ์อย่างเหมาะสมในคอลัมน์แนวตั้ง วางสัญลักษณ์ Universal Rack บนเพจ และเชื่อมต่อแถวข้อมูลชั้นวาง ถ้ามี สำหรับการกำหนดค่าอัตโนมัติ หากไม่มีแถวข้อมูลชั้นวาง ให้กำหนดค่าชั้นวางด้วยตนเองในหน้าต่าง Shape Data แต่ในแต่ละกรณีให้เพิ่มความสูงของฐานอุปกรณ์เสริมในเมนู Shape Data หากมีการใช้งาน นอกจากนี้ยังสามารถแสดงด้านหลังของชั้นวางได้ หากต้องการติดตั้งอุปกรณ์ที่ด้านหลัง เพียงพิมพ์ใน Back of Rack แทน Manufacturer ในเมนู Shape Data ตอนนี้คุณสามารถสร้างชั้นวางโดยใช้เครื่องมือในหน้าต่าง Shape Data สำหรับสัญลักษณ์ชั้นวางอุปกรณ์แต่ละอันที่ใช้ ทำขั้นตอนทั้งหมดนี้ซ้ำสำหรับชั้นวางอื่นๆ และสุดท้ายวางสัญลักษณ์รายการวัสดุชั้นวาง ขนาดชั้นวาง กำลังไฟฟ้าและการระบายอากาศบนหน้าเพจ เพื่อสร้างรายงานโดยอัตโนมัติ หากสนใจส่วนลดพิเศษสำหรับใช้ ECAV ในงานโครงการภาพและเสียง สามารถติดต่อร้าน Sense D ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการได้เลยค่ะ